แทน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับพี่ก๊อกและเก๋เหมือนเดิมนะคะ แล้ววันนี้เราสองคนจะไปเที่ยวกันค่ะ ไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปเที่ยว
เที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวก็จะสดใสนิดนึงเนาะ แต่เราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ รอติดตามกันด้วยนะ วาร์ปก่อน ถึงแล้วนะคะ
เย่ถึงแล้ว
ถึงแล้วไง
ที่นี่คือที่ไหน
ร้านหอมรันจวนค่ะ สาขาบางแสนนะคะทุกคน
ใช่
วันนี้เขาจะพาตัวเองไปกินขนมไทยอร่อยๆ
ตัวเองเลี้ยง อันนี้เก๋เลี้ยง
ก็ได้ ไปค่ะ
ไป
จะกินอะไรคะ
ต้องกินนี่
กินอันไหน
ลาเต้บัวลอย ตัวเองอะ
เขากินอันนี้
อยู่นี้
อันนี้ก็น่ากินนะคะ signature
signature ของเรานะครับ
ชารันจวน
ชารันจวน
แต่เขาก็อยากกินอันนี้ด้วย
ไอติมสี่สหาย
แต่เราไปสั่งขนมก่อนดีกว่านะ ได้แล้วค่ะขนมของเรา
สีสวยงาม
เลย
กินเลย กินอะไร
เขาอยากกิน
กินวุ้นเหรอ
คือเขามาเป็นดอกไม้อะทุกคนแล้วแบบ ดูสิ น่ากินมากเลย
โอ้ย
บอกเลยอ่ะ
นี่ต้องกินอันนี้ กินนะ
เขาตามหาวุ้น เขาเรียกวุ้นกะทิใช่ไหม
ใช่
เขาตามหาวุ้นกะทิที่มีกะทิ จริงๆแบบเนี้ย
อืม อร่อยมาก
แถวบ้านไม่มีเลยอ่ะ
นี่มีแต่หาร้านยากนะเนี่ยอร่อย
อร่อยค่ะทุกคน
อืม
เป็นไงคะ จริงจริงนี่แล้วเขาทำสวยมากทุกคนอยากจะโชว์
อืม
ดูค่ะ ดูค่ะ ค่ะตัวเองจะทำอะไรคะเนี่ย
เราจะกินผัก ไม่
งั้นออกไปเลยนี่ร้านขนม
ไม่ใช่เราจะกินอันนี้ นี่ ช่อม่วงเขาเรียกช่อม่วงจีบนกอันเนี้ย เหมือนนกพิราบไหม
ไหนดูหน่อย น่ารักมากเลยตัวเองจะกินนกอ่ะ อ่ะชิมเร็วทำยังไงอ่ะ
นี่ไง เขาเป็นสัตว์กินเนื้อตัวเองเราต้องกินนก
แล้วก็ใส่กระเทียมเข้าไปหรือหอมเจียวหรือเจียเทียมกระเทียมถูกแล้ว
กระเทียมครับอันนี้กระเทียมเจียว นี่เราชอบกระเทียมเราก็ใส่กระเทียมเยอะหน่อย แล้วก็เขามีนี่ให้ด้วย พริก พริกครับพริก เรากำลังจะกินนกกันแล้วนะครับ
คล้ายๆสาคูป่ะ
ใช่ คล้ายๆสาคูแต่สาคูมันจะเป็นพวกสาคูไส้หมูอันนี้เป็นไส้ไก่
อ่ะชิมค่ะ ฟินเลยฟินเลย เต็งอยากลองทำไหมอ่ะ
ผมทำเลยเหรอ
เนี่ยทำแบบเนี้ยเนี่ย
ยากดูนะ จีบอ่ะ เดี๋ยวเขามีทำอยู่หลังร้านด้วยนะ
แอบไปดูเหรอ
เดี๋ยวเราไปแอบดูกัน
แอบไปทำไม่ได้นะ
ทำยากนะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะไม่สวย
แล้วให้เราทำเหรอ
น่าจะไม่รอดค่ะ
ถ้าเราทำใช่ป่ะ จากเป็นจีบอย่างนี้
กลายเป็นกลมๆแบบนั้น
มันจะออกมาเป็นกลมๆอย่างนี้
แล้วอันนั้นคือ
แล้วก็
พระพาย
นี่ พระพาย
ขนมไทยจริงๆอ่ะเขาไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไร
โดนต่อ เขาบอกว่าอันนี้หากินยากมาก
อืม
มันหวานหวานอร่อยนะหอมด้วย
เขาราดด้วยน้ำกะทิด้วยใช่ไหม กางไส้ให้ดูหน่อยได้ไหม ขอ ลอง เขาเรียกอะไร
เปิดให้ดู
ลองดูหน่อยข้างในมันเป็นอะไร
ชึบ
ไส้ถั่ว
ใช่ เยอะนะดูไส้เยอะมากแป้งบางมาก
งั้นอันนี้ก็ต้องเป็นไส้เผือกสิ
ใช่เหรอเอาไปเปิดดู
ใช่สิ
ไส้ถั่วเหมือนกันขนมไทยไม่มีเปลี่ยนซะ
เอาถั่วเหมือนกันเหรอ เดี๋ยวก็เหมือนบัวลอยน้ำขิง
ดู แป้ง
แป้งบางมาก
แป้งบางมาก ไส้เยอะมาก
เหมือนโลกทั้งใบให้เธอคนเดียว อันนี้ทั้งถาดของเธอคนเดียว
ก็จะ แป้งมันบางมาก ใช่ไหม ไตเยอะมาก
อร่อยค่ะ
แล้วก็นี่ ที่น้ำที่สั่งมา
นี่ของเขามันละลายแล้วอ่ะ
มันเป็นนมชมพูอารัวนะ
แต่อันเนี้ยเขาจะแบกนะ
มันเล็กมันใหญ่ไปไหม
มันใหญ่ไปอ๋อมันจะหนักเนาะอันเนี้ยเนาะถ้าเราไปแบกเนาะ
หรอ มันจะหกไปดิ
มันจะหนักเนาะทุกคน เราไม่ได้มีแค่ร้านนี้ร้านเดียวนะคะ เราจะไปต่อกัน อีกร้าน อันนี้นะคะพี่ๆเขากำลังทำขนมอยู่นะคะ อันนี้เหมือนให้แบบว่าคนมานั่งกินสามารถเห็นได้เลยว่าเขาทำกันสดๆอ่ะ
ครับเราก็มาถึงอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับของวันนี้ ก็คือร้านโกปี้ครับอยู่ที่
ตามชื่อข้างหลังเลย
บางแสนใช่ไหม อยู่บางแสน
อยู่แล้วค่ะ
อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสั่งอะไรมากินกันบ้าง ทำตาลีทำไม
กล้องอยู่นู่น นี่จ้ามาแล้วจ้านี่จ้า อาหารของเราวันนี้แล้วก็นี่ค่ะเขามีน้ำชาให้เราด้วยนะคะ
ใช่
ต้องคารวะก่อนเปล่า
หนึ่งจอก
<laughs>
หมดจอกไม่ไหวร้อน
อุ้ยหัวเราะดังอ่ะ ค่ะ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 
อ่อน
ซิมเบิง
ซิมเบิงหนาเจ้า
อันนี้ไม่ต้องมะเขือก็มี
ซิมแรงจัง
อร่อย หมดถ้วยเลยนะ
หมดถ้วยเลยคะ เอาเลย ไม่ห้ามนะ
เอา นิดนึงนะ
ไม่เอา
มันจะมุมมามเกินไป
กินเลย
ไม่เอา
แอบกินก่อนนะ ยังถ่ายบทเซตเลย
หิวอ่ะ
หิวกะ
กินแค่ไก่เอง ติ่มซำมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เฮ้
กินคนเดียวหมดกะ
โอ้ยอันนิดเดียวหมดแน่นอนสั่งเยอะๆเอา
สั่งกันเยอะกะ
ดูดิตัวเอง
ไหนให้เขาดูหน่อย
นี่
โอ้
นี่
โอ้
ดู
ดูครับ
ดู
โอ้
นี่
นี่อะไรนี่
ของเล่นเขาเลยจ้า บ๊ายบาย
ยัง
ไม่ใช่มานี่ก่อนยังไม่ได้บอกเลยว่าร้านนี้มีอะไรอร่อย
มานี่ก่อน อ๋อเหรอมา
นี่เขาไม่ได้มีแค่ติ่มซำนะคะ
นี่ คือ
ซี่โครงหมูน้ำผึ้ง
เยี่ยม
น่ากินมาก
หอมๆเลยหอมๆนี่มาให้เขาพูดบ้าง นี่เป็น กุ้งเส้นลุยสวนครับ
เขาไม่ได้กินกับเราหรอก
อ่ะไม่ได้กิน อันนี้ของตัวเองอีกอันหนึ่ง อย่าง
นี่จ้า
<laughs>
ขาไก่ตุ๋นยาจีน
อ๋อ นุ่มๆเลย
คิดว่าถ้า
ลอยเข้าไปแล้วลอยเข้าไปในคลิป
กินเข้าไปนะ แบบแทบไม่ต้องใช้ลิ้นแบบว่า
อย่างนี้เลย
แค่ดูดปึ๊บ
เมื่อกี้คืออะไรวิทยายุทธ
ออกเลย
ที่ใช้วิทยายุทธ
ใช่แล้วก็มีหลายอย่างมากเลยจ้ะ
ใช่ครับ เมนู เยอะแยะ
นี่
ของทอด
นี่ ตื่นเต้นไหมล่ะ
ตื่นเต้นใครตื่นเต้น
เขาเนี่ย
เราตื่นเต้น หิวยัง
หิว
ป่ะ
เดี๋ยวเราจะกินเผื่อนะคะทุกคน
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวกินเสร็จเราจะมาบอกพิกัดร้านนะคะ
ไปครับผม
ไปค่ะ
ตี
ไปไหน และนี่คือที่เรากินเข้าไป
ผลงานของเรา
พระเจ้า สกปรกมาก แล้วก็เกลี้ยงทุกอัน ตัวเองนั่นแหละ
อย่าง
เดี๋ยวเราไปปิดคลิปหน้าร้านดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราฟินแล้วค่ะทุกคนผ่านไป2ร้านที่เราพามานะคะ
ใช่วันนี้
และร้านนี้ก็คือร้านโกปี้ฮับนะคะ
นี่ครับ
แล้วคราวหน้านะคะเราจะพาไปเที่ยวไหนดี ไปเที่ยวไหนดี
ไปเลย เที่ยวไหนดี
ไปเที่ยวไหนดี
ไปเที่ยว เที่ยวไหนดีเที่ยวเขาเที่ยวเขา
ไม่รู้เราจะพาไปเที่ยวไหนไม่รู้นะคะเราติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ
เย่ กดกริ่งกิ้งๆให้ด้วยครับ
เขย่าสั่นเป็นกระดิ่งดิ <laughs> บ๊ายบายค่ะ